เรามีตัวช่วยโดยไม่ต้องลงทุนสูง และช่วยให้ปัญหาของคุณง่ายขึ้นด้วย BT tyro Stacker เหมาะสำหรับงานเบาๆ รูปทรงกระทัดรัด ไม่ว่าใครก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย เสามี 2 แบบคือ 2.9 และ 3.6 เมตร ใช้ได้กับพาเลทแบบเปิดเท่านั้นค่ะ และ Nesting Rack เป็น solution ที่ใช้งานร่วมกับ BT tyro Stacker ได้อย่างลงตัว ซึ่ง solution นี้ช่วยให้ลดพื้นที่การจัดเก็บไปได้ 1 ใน 4 เมื่อเทียบกับวางที่พื้น และนี่ก็คือ solution ที่เราขอแนะนำสำหรับปัญหาในคลังสินค้าของคุณ Enjoy with BT Tyro Happy with your warehouse More space less cost.